มาแล้วจ้าอีกหนึ่งอย่างนะคะ นี่ค่ะ มะละกอค่ะ อ่า เคยปลูกนะแล้วนี่เม็ดมันร่วง มันขึ้นเองนะจ๊ะ มะละกอค่ะนี่ค่ะ พันธุ์ใหม่นะคะพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะอันนี้คือมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ ขึ้นเองจ้ะ มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะ อันนี้ลูกยังไม่โตนะคะ เป็นหลายลูกอยู่เหมือนกันนะคะ ต้นเตี้ยนะคะ นี่ค่ะ พันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะมะละกอนะคะ พันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ ก็ลูกไม่เท่าไหร่เนาะลูกเล็กๆเนาะ ลูกนิดเดียวเองอันนี้มันก็ยังไม่ เพิ่งเพิ่งเพิ่งโตนะ ในอีกสักพักหนึ่งก็ได้ละก็ได้กินแล้วนะคะพันธุ์ฮอลแลนด์นะส่วนมาก ฮอลแลนด์ก็จะไว้กินสุกนะคะพันธุ์นี้นะคะ ไม่ใช่พันธุ์บ้านนะคะนี่คือพันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ โอเคนะ นี่ดอกมันก็ออกไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ต้นก็แค่นี้เองค่ะ นี่ต้นนิดเดียวเองนะ โอเคนะคะ วันนี้มาเสนอมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะจ๊ะ โอเคค่ะ เมื่อก่อนแม่ปลูกอยู่นะแล้วทีนี้ พันธุ์มันก็หมดไปแล้วพอดีสงสัยเม็ดมันร่วงอ่ะ มันก็เลยขึ้นมานะคะอันนี้คือพันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะไม่ใช่พันธุ์บ้านนะ แล้วก็มีหลายพันธุ์มาก เห็นไหม เนี่ยต้นมันเตี้ยนะ ต้นนิดเดียวเอง มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วเนาะ โอเคนะคะ เสนอพันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะมะละกอนะมีหลายพันธุ์นะแขกดำก็มี มะละกอบ้านก็มีนะมีหลายพันธุ์นะคะ อันนี้เขาไว้กินสุกค่ะพันธุ์ฮอลแลนด์ แต่แขกดำนี่ส่วนมากก็จะไว้ทำ ส้มตำนะคะ แล้วก็มะละกอบ้านก็ลูกกลมกว่านี้อันนี้มันลูก ลูกมันเป็น ลูกมันมนๆหน่อยนะ ลูกมันไม่อ้วนเหมือนมะละกอบ้านนะ ลูกเล็กๆค่ะ อ่านี่ก็อีก ไม่กี่วันก็ได้กินแล้วนะเพราะว่าพันธุ์มันลูกเล็กนะ โอเคจ้ะ บ๊ายบายค่ะ